หลังจากรอและลุ้นกันมาหลายอึดใจ นาทีนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับชาว PEA อีกครั้ง และร่วมต้อนรับผู้นำองค์กรคนล่าสุด คุณเสริมสกุลคล้ายแก้ว ซึ่งเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หมัดหมาดใหม่ๆ แม้ป้ายยังแดง ก็พุ่งจากจุดสตาร์ทด้วยการมอบนโยบายให้ผู้บริหาร เพื่อนำไปสู่ภาคปฏิบัติ และขับเคลื่อน PEA สู่อนาคตร่วมกันค่ะ
ผู้ว่าการ PEA มอบนโยบาย เน้นหลักธรรมาภิบาล ร่วมนำพา PEA สู่องค์กรชั้นนำ ทันสมัย ใส่ใจลูกค้า ตามค่านิยมองค์กร บริการดีมีคุณธรรม เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคนที่ สิบสาม อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ ผู้ว่าการ PEA คนล่าสุด จึงได้มอบนโยบายแก่คณะผู้บริหาร โดยมีนายสาธิตรุ่งจิรัตนานนท์ รองผู้ว่าการกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อม กล่าวแสดงความยินดี และต้อนรับผู้ว่าการ ท่ามกลางคณะผู้บริหารและพนักงาน ที่ประกอบด้วย คณะผู้อำนวยการการไฟฟ้าเขต ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ PEA ประธานชมรมวิศวกร ประธานชมรมผู้จัดการ ผู้จัดการ PEA ทั้ง สิบสอง เขต รวมกว่า สามร้อย คน เข้าร่วมรับฟังนโยบาย ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น หก อาคาร แอล อี ดี สำนักงานใหญ่ PEA โดยผู้ว่าการได้กล่าวขอบคุณผู้บริหารที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เป็นกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติงานต่อไป พร้อมกล่าวขอบคุณและชื่นชมรองผู้ว่าการสาธิตรุ่งจิรัตนานนท์ที่รักษาการแทนผู้ว่าการ PEA ในช่วงที่ผ่านมาได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้ผู้ว่าการเปิดเผยถึงปณิธานในการทำงานว่ามุ่งเน้นความซื่อสัตย์โปร่งใส ยึดหลักธรรมาภิบาล โดยกำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่าจะขับเคลื่อนนำพาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA ไปเป็นองค์กรชั้นนำที่ทันสมัย ให้บริการพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพเชื่อถือได้ เพื่อคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมที่ยั่งยืนโดยด้านการบริหารและการพัฒนาองค์กรนั้น ผู้ว่าการได้นำนโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงมหาดไทย กระทรวงพลังงาน กระทรวงการคลัง และนโยบายของคณะกรรมการ PEA รวมถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด มาเป็นแนวทางในการบริหารและพัฒนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ภายใต้นโยบาย สี่ ยุทธศาสตร์คือ หนึ่ง Strength Training สอง Standardizing สาม Smart และ สี่ Sustainable โดยมี สิบสอง กลยุทธ์รองรับยุทธศาสตร์ดังกล่าวไปสู่ความสำเร็จ โดยผู้ว่าการได้สรุปภารกิจที่ต้องเร่งดำเนินการได้แก่ การดำเนินงานก่อสร้างระบบจำหน่ายไฟฟ้า เพื่อจ่ายไฟให้กับทุกครัวเรือนได้มีไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึงครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การสนับสนุนโครงการโซลาร์รูฟท็อป การพัฒนาระบบไฟฟ้าเพื่อรองรับพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษใน หก จังหวัดติดต่อเพื่อนบ้าน อีกทั้งการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อเป็นกลไกในการบริหารจัดการ สำหรับประวัติของนายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA สำเร็จการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาไฟฟ้า จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บรรจุเข้าทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในตำแหน่งวิศวกรอันดับหนึ่งฝ่ายวิศวกรรม ต่อมาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารในระดับที่สูงขึ้นตามลำดับ และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคนที่ สิบสาม มีผลตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป
ครับเอ่อนโยบายการทำงานผมก็ จะยึดถือตามนโยบายของรัฐบาลครับของคสช ของกระทรวงมหาดไทยครับของคณะกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รวมถึงสภาพัฒน์ด้วยนะครับ เอ่อก็กำหนดมาเป็นนโยบายนโยบายนี้ผมกำหนดสอดคล้องกับวิสัยทัศน์คือมีทั้งหมดสี่ ยุทธศาสตร์นะครับสิบสองกลยุทธ์ ยุทธศาสตร์แรกคือยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่าเสริมความ แข็งแรงของระบบไฟฟ้าและของบุคลากรหรือ strengthening นะฮะ ยุทธศาสตร์ที่สองเป็นเรื่องของความเป็นมาตรฐานหรือ standardization นะครับอันนี้หมายถึงว่าความเป็นมาตรฐานของระบบไฟฟ้าของความด้านความปลอดภัยและกระบวนการทำงานให้สู่ในระดับสากลและในระดับอาเซียนนะครับยุทธศาสตร์ที่สามเป็นเรื่องของความทันสมัย หรือคำว่า smart นะครับ เนื่องจากไฟฟ้าภูมิภาคให้ต้องให้บริการการจำหน่ายไฟฟ้าให้ทั้งภาคธุรกิจอุตสาหกรรมให้ทั้งเมืองใหญ่ทั่วทั้งประเทศการจ่ายไฟต้องใช้เทคนิคเทคโนโลยีที่ทันสมัยยกตัวอย่างเช่นระบบ smart grid เป็นต้นนะครับและ ยุทธศาสตร์สุดท้ายที่มีมีความสำคัญคือความยั่งยืนหรือ sustainable นะครับ ในยุทธศาสตร์นี้เราจะให้เน้นไปถึงความการทำงานที่โปร่งใส นะครับเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับ เรื่องของ ซี เอช อาร์ นะครับแล้วก็รวมทั้ง ซี เอช วี ด้วยนะครับ ก็เพื่อให้องค์กรเรามีการเติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคงนะครับ